ผมชอบด้วยซ้ำไปแบบนี้มันทำอะไรด้วยกันมันสนุกกว่า
เพราะใช่ครับเพราะว่าของของพี่มัน ถ้าถ้านับแบบแปดแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือคน ทำงานหมดครับขยันหมดแต่ถึงเวลาเล่นเล่นจริงครับ อืมมันก็ต้องวัดกันตรงนี้ก่อนที่ว่าก่อนมันจะไปถึง phase เล่นอ่ะไอ้เหี้ย phase ฟาร์มอ่ะ มันก็ต้องทำให้ได้ด้วยถูกไหมครับ โอเค
สวัสดีครับ
อยู่นี้ สวัสดีครับมานี่มา อันนี้ตอนนี้น้องน้องอยู่แก๊งไหนอ่ะ
ไม่มีแก๊งเลยครับ
แล้วปกติอยู่อยู่ใคร
อยู่กับน้องลีโอครับแล้วก็มีอยู่กับเฟียบ้างแต่ที่สนิทก็มีอยู่กลุ่มเวลเลียครับไปยืนคุยด้วยกันบ่อยอยู่
ก็คือมาเล่นคนเดียวเหรอ
อ่าประมาณนั้นครับมามาแบบกับน้องสองคนเนี่ยครับถ้าแบบจริงๆแล้วอ่ะ
น้องกับคนไหนอ่ะ
ลีโอครับหัวหัวชมพูที่เขาเพิ่งทำงานเขาขับออกไปเมื่อกี้ที่เขาไปผับอ่ะ
อ่า คือ แล้วมานานยังครับ
เออมาไวลิสเดือนสิบสองครับ
เดือนสิบสองตอนนี้มีอะไรบ้างแล้ว
มี อาร์ สามสองมีคามาโชแล้วก็มีไมเบสครับแล้วก็ปากสนับเอ้ยไม่ใช่ปากสนับอะไอ้ยปากฉลามอะผม ตีบูปินได้แล้วเหลือแค่ตีของในกาชาให้ครบครับ
อ๋ออ๋อก็คือว่าเติมกาชาไปเหมือนกัน
ใช่ครับ
เติมมาเท่าไหร่ครับ
หมื่นสองครับ
ก็ยังเปิดไม่หมดถูกไหม
ใช่ครับเหลืออีกสองร้อยลูก
โอเคโอเค โอเค ก็คือว่า เอาถามว่าแผนก่อน เหตุผลอะไรที่ว่าถึงอยากอยู่กับผมอ่ะ
ผมอยากเล่นที่มันสุดอะ แก๊งที่มันดูสุดๆแล้วอะในตอนเนี้ย
อันนี้คือ
ที่แบบว่า
ดู
สุดก็คือแบบ
มาเหรอ หรือไง
อะไรนะครับ
คือแล้วรู้รู้มารู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ก็ผมผมตามดูในในแรงกิ้งอะครับ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจอันนั้นเข้าใจครับ
ใช่ครับ ผมผมว่าพี่เล่นกับดูไว้อะมันมันน่าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แบบดูสุดที่สุดแล้วอะที่แบบเล่นกับดูไว้มาอะไรเงี้ย
แต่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 พี่ก็แต่แต่พี่ก็เละพี่ก็เละนะครับ
ไม่ครับคือมันด้วยความที่ว่าของด้วยอะไรด้วยอะผมว่าแบบเขามีปืนเยอะกว่าอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ผมว่าถ้าถ้าของพอๆกันผมว่าไหว
อ่าแล้วอันนี้พี่ถามหน่อย น้อง ถ้าสมมติอ่ะ น้องเข้ามาแล้ว
ครับผม
พี่บอกเลยว่า น้องจะไม่ได้ก้าวออกไปนะเว้ย น้องทำน้องน้องรับได้หรือเปล่าตรงนี้
อ่าฮะ
เพราะของเพราะ
หมายหมายถึงอะไรล่ะครับ
ก็คือว่าถ้าน้องเข้ามาแล้วน้องจะแบบว่า กูนึกอยากจะออกก็ออกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อได้ครับไม่มีปัญหา
เพราะว่าของพี่มันเข้าแล้วไม่มีออก มันน้อยมากๆที่จะมีคนที่ว่าออกอะครับ เพราะส่วนมากพี่อยู่กันแบบมานานแล้วจริงๆพี่ไม่อยากรับคนใหม่ด้วย เพราะว่ามันจะจะมาเรียนรู้จิตใจอะไรกันมัน จิตใจมันสำคัญนะครับเอาจริงในการอยู่ด้วยกันเพราะว่าพวกพี่อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องเว้ยแล้วอยู่กันมาแบบหลายปีซึ่ง
ครับผม
FiveM ยังไม่เปิดพี่ก็อยู่กันมาเว้ย แบบพี่ด่ากันได้อะไรกันได้แล้วแบบ สมมติว่าพี่ด่าไปอย่างเงี้ยแต่ทุกคนมันจะรู้อยู่แล้วว่าพี่ไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นแค่ บัฟนิดนึงแต่มันก็เป็นพี่น้องเหมือนเดิมอย่างนั้น ไม่มีการเอาเรื่องในแก๊งไปบอกข้างนอก ไม่ว่าคุณจะมีครอบครัว มีพ่อมีแม่หรืออยู่แก๊งไหนก็ตามแต่เรื่องในแก๊งก็ต้องสำคัญที่สุดครับ อันเนี้ย
ได้ครับ
รับได้ไหม
ได้ครับตรงนี้ผมไม่ติดเลยเลย
แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขออย่างเดียวเลย คือ น้อยใจอะไรไม่พอใจใครในแก๊ง บอกพี่ พี่จะเรียกคุยชนกันเลยเว้ยยืนคุยกันเลยไม่มีแบบมาเอาไปนินทากันหรือว่าเก็บ คือไม่พอใจอะไรบอกพี่เว้ย เราจะไม่เก็บ ของเราจะไม่เก็บครับแก๊งเราไม่มีเก็บแก๊งพี่ไม่ไม่มีเก็บของไม่มีฟาร์มของแบบไม่มีส่งสวยไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับ ของเราจะเน้นโถมอย่างที่บอกเลยถ้าพี่ ไปเหมืองก็คือไปกันหมดแก๊งครับ จกปูนก็คือจกหมดแก๊งอย่างนี้ อันนี้น้อง
ได้ครับอันนี้ผมไม่ติด
อ่า
ผมชอบด้วยซ้ำไปแบบนี้มันทำอะไรด้วยกันมันสนุกกว่า
เพราะใช่ครับเพราะว่าของของพี่มัน ถ้าถ้านับแบบแปดแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือคน ทำงานหมดครับขยันหมดแต่ถึงเวลาเล่นเล่นจริงครับ อืมมันก็ต้องวัดกันตรงนี้ก่อนที่ว่าก่อนมันจะไปถึง phase เล่นอ่ะไอ้เหี้ย phase ฟาร์มอ่ะ มันก็ต้องทำให้ได้ด้วยถูกไหมครับ
ครับผม
อืมแต่อันนี้ อ่ะคือแต่ถามว่าพี่ก็ชอบนะชอบเองนะว่าอย่างน้อยเองก็มีความ ความกระตือรือร้นที่ว่าอย่างน้อยมันก็ดังกาชาตัวเองเว้ย หนึ่งดังกาชาตัวเองสอง พี่มองว่าการที่ดันอาวุธเองเติมกาชาอะไรอย่างเงี้ยครับมัน มันมีความพร้อมในระดับหนึ่งอยู่แล้วเว้ยการที่ว่าคุณสมบัติเข้าแก๊งอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้า เราไม่ได้รู้จักสมมุติว่าเองกับพี่ไม่รู้จักกันเลยเว้ยแต่เองอยากจะมาเข้าแก๊งพี่เองก็มีตรงนี้ให้พี่ยังเห็นแต่ถ้าเองพูดอะไรมาเนี่ยพี่ไม่สามารถเห็นอะไรเองได้เลยเว้ย เข้าใจปะ
อ่าเข้าใจครับ
เออ เอาเป็นว่า คนที่ยี่สิบสาม ไม่ก็ยี่สิบสี่ อันนี้คือการันตีให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าล็อกให้เพราะมันเต็มยี่สิบห้าไงตอนเนี้ย พี่ต้องการคนเล่น ต้องการคนมีเวลาเองมีเวลาใช่ไหม
มีครับผมอยู่ได้ยันเช้าอ่ะ
อ่ะดีเลยครับเพราะกลางวันไม่ต้องการให้เล่น
ผมส่วนใหญ่มาตอนประมาณทุ่มหนึ่งถึงเช้าอะครับ
อ่าดีครับดีแก๊งเรามันแก๊งกลางคืนครับเวลามี story พี่ต้องการแบบเต็มสูบกลางคืนกลางวันช่างแม่มันให้เขาหาเราไป แต่กลางคืนเราเต็มที่อยู่แล้ว อย่างนี้ครับ อันนี้คือแก๊งเรา
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ เดี๋ยวถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวเรียกให้มาเห็นหน้าเห็นตากัน ก็
ได้ครับผม
ยี่สิบสองคนที่เองจะต้องรู้จัก นะ
ได้ครับ
แล้วเองจะรู้สึกว่าอบอุ่น ตอนนี้เองยังจะยังไม่เห็นหรอกแต่เองจะรู้ว่าอบอุ่นจริงๆ พี่จะบอกเลยแกงพี่อบอุ่นจริงๆครับ
ได้ครับผม ก็เดี๋ยวไปพรุ่งนี้ผมมาหาพี่อีกรอบครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไอ้เรื่อง อ่ะนะพี่ให้เองอ่ะดันปากมาก่อนละกันแต่ไอ้ตอนขึ้นแก๊งอ่ะเองก็ต้องมาช่วยพี่นะเรื่องตีเหรียญอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับ
เพราะของมันเหลืออยู่แล้วขึ้นปากอะพี่ดูทรงแล้วอะ
ได้ครับ เอ่อตอนนี้ผมผมไม่แน่ใจว่าว่ามันจะถึงสองร้อยชุดไหมนะแต่ว่าผมขาดปูนไงแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูอะครับว่าจะเปิดได้อีกเยอะไหม
ตอนนี้มันเหลือเองเหลือกี่ลูก
เหลืออีกประมาณสองร้อยครับสองร้อยกว่า
เหลือ สองร้อยกว่าลูกแต่กล่องยังไม่ได้เปิดเลยถูกไหม
ๆอ่าใช่ครับยังมียังมีกล่องด้วยอ่ามีบางส่วนเปิดไปแล้วครับ
กล่อง กล่องทองมีกี่กล่องอะ
ตอนนี้มีอยู่แค่สามผมคือผมเปิดไปแล้วด้วยครับผมเปิดไปแบบทีละห้าร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเปิดไปแล้วได้ อ๋อได้มาเท่าไหร่อะ ปูนอะ
เอ่อ ตอนนี้ในตู้มีอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าเอ้ยเหลือหกร้อยแล้วครับ
เหลือหกร้อยใช่ไหม
ใช่ครับมันไม่น่าจะพออะที่ดู
มันไม่น่าพอมันก็ขาดไม่เยอะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ครับมันน่าจะประมาณร้อยห้าสิบชุดโดยประมาณ
ก็อย่างอย่างที่พี่บอกอย่างที่บอกว่า มันขาดไม่เยอะใช่ไหม
ใช่ครับมัน
เดี๋ยวเองก็เดี๋ยวพี่จะบอกให้เองบริหารตรงนี้ว่าอย่างเช่น พวกไวเบอย่างเงี้ยครับมันเหลือขายได้ อย่างเช่น ไอ้ท่อมกับฝิ่นไม่ต้องขายนะ บอกเลยว่าท่อมกับฝิ่นไม่ต้องขายครับอันนั้นเก็บไว้ขายยาครับมันมันต่อยอดได้มากกว่านั้นเชื่อพี่แล้ว
อ่าครับยังยังเก็บไว้อยู่ครับ
อย่างเช่น ไอ้พวกกันแตกอีกไม่ต้องขายครับคิตตันอันนี้ไม่ต้องขาย ส่วนเงินเขียวอันนี้ของน้องอ่ะคือไอ้นี่ไปเลยเว้ย ใช้ไปเลยเงินเขียว
ก็เก็บเป็นของตัวเองไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เงินแดงเก็บไว้ต้องตีเหรียญครับเงินเงินแดงเหรียญทองเหรียญเงิน
ผมมีอยู่ประมาณสองแสนนะเงินแดง
อ่าครับอันนั้นเก็บไว้ก่อน
อ๋อโอเคครับ
พวกเหรียญทองเหรียญทองแดงครับเอ้ยทองแดงเหรียญเงินอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้ครับ ไอ้ที่จะขายนะคือไวเบหลักๆไวเบเลย เอ อี ดี เก็บไว้พวกนี้มันต้องเล่น story ครับ ไวเบเนี่ยขายได้ แล้วก็เงินเขียวเป็นของเองไปเลย แล้วก็อะไรอีกวะ มันมีอะไรอีกวะในกาชา กล่องตีอาวุธเองก็ต้องตีไปเลยครับตีไปเลยตีหมดไปเลย
ก็ ใช้ตีอยู่ครับตอนนี้
อ่านะครับแล้วก็มันมีอะไรอีกอะหลักๆมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ
มันส่วนใหญ่มันน่าจะมีแค่ไวเบที่ที่น่าขายที่ผมดูมานะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นไวเบหลักๆเลยเป็นไวเบครับ แค่นั้นแหละไวเบมีกี่อันนะประมาณ
ได้ครับก็เอ่อตอนนี้เหลืออยู่สองแต่ว่ามีมีที่น้องผมด้วยแล้วก็มีที่เพื่อนผมด้วยที่ว่าผมยังไม่ได้ไปซื้อเขามา
แล้วยังไม่ได้เปิดอีกปะมีอีกปะ
ผม ใช่เอ่อตอนนี้ เอ่อมีกล่องทองสามกล่องอะครับแล้วก็มีกาชาที่ยังไม่ได้เปิดเลยอีกสองร้อยลูก
แล้วไอ้กล่องกล่องอาวุธสีน้ำเงินเปิดไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับส่วนใหญ่เปิดเป็นไอ้นี่ไปแล้ว
อ๋อ มันก็จะมันมันก็ยังได้ได้ไม่เยอะแต่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเชื่อพี่คืออย่างน้อยอ่ะ มันก็ยังมีไม้ไม้มาอันหนึ่งเลยเว้ยง่ายๆมีไม้มาอันหนึ่งกับ หรือไงอ่ะหรือหรืออยากเล่นมาเชเต้อะไรอย่างเงี้ยหรืออยากได้ปากแต่ตี
น่าจะปากเนี่ยแหละครับผมตีบูปินมาแล้วอ่ะ
แต่ตีแต่ตีปากไปแล้วอ่าโอเคโอเคโอเคถ้างั้นไม่ยากแล้วไม่ยากแล้วครับไม่ยากเดี๋ยวขาดเหลืออะไร
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าสมมติไม่พอจริงขาดเหลืออะไรเดี๋ยวตอนเข้าแก๊งมาแล้ว แก๊งช่วยออกเป็นเป็นเป็นอาวุธชิ้นที่สองแล้วกัน เพราะทุกคนในแก๊งมันต้องมีสองชิ้นอยู่แล้วอะ
ได้ครับ
แต่ตอนนี้แก๊งพี่อะมันยังเหลืออีกประมาณห้าคนครับ ที่เขายังไม่มีอาวุธอะนะ
อ่าฮะครับผม
ประมาณห้าคนประมาณห้าคนแต่หลังกาชานี่คิดว่าน่าจะมีทุกคนละ อืมงั้นก็แบบไม่มีอะไรละ
ได้ครับผม
ก็เดี๋ยวประมาณนั่นแหละครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับยี่สิบสามยี่สิบสี่